สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวฟิลิปปินส์และชาวเวียดนาม หลังจากที่ทีมชาติไทย เอาชนะทีมชาติฟิลิปปินส์ไป 3-0 เซต ในศึกวันอาเซียน กรังด์ปรีซ์ 2022 การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงวันอาเซียน กรังด์ปรีซ์ 2022 ระหว่างวันที่ 9-11 กันยายน 2565 ที่ยิมเนเซียมชาติชายฮอลล์ สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 ปี จังหวัดนครราชสีมา มีทีมเข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด 4 ประเทศ ได้แก่ อินโดนีเซีย เวียดนาม ฟิลิปปินส์ และไทย วันที่ 9 กันยายน 2565 เป็นการแข่งขันในนัดแรก ระหว่างทีมชาติไทย พบกับทีมชาติฟิลิปปินส์ ผลการแข่งขันปรากฏว่า ทีมชาติไทย เอาชนะทีมชาติฟิลิปปินส์ไป 3-0 เซต ด้วยสกอร์ 25-17 25-22 และ 25-12 สำหรับโปรแกรมการแข่งขันในนัดต่อไป วันที่ 10 กันยายน 2565 เวลา 15 นาฬิกา เวียดนามพบฟิลิปปินส์ และเวลา 18 นาฬิกา อินโดนีเซียพบกับทีมชาติไทย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์และชาวเวียดนาม หลังจากที่ทีมชาติไทย เอาชนะทีมชาติฟิลิปปินส์ไป 3-0 เซต ในศึกวันอาเซียน กรังด์ปรีซ์ 2022 จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยเราจะเริ่มต้นที่คอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์กันก่อนเลยนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า ขอแสดงความยินดีกับครีมไลน์ฟิลิปปินส์ด้วยนะ แพ้หรือชนะ ก็ยังคงภาคภูมิใจในตัวพวกคุณสำหรับการเป็นตัวแทนประเทศของพวกเรา มุมมองท่านต่อมาครับ ฟิลิปปินส์ขาดผู้เล่นตัวตบ เมื่อคาร์ลอสและกาลันซ่าถูกปิดตาย ไม่สามารถคาดหวังให้ผู้เล่นคนอื่นๆทำคะแนนได้เลยจริงๆ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่าทำได้ดีมากฟิลิปปินส์ ขอชื่นชมในเซตที่ 2 ขอให้ฟื้นกลับมาในเกมถัดไปนะ ขอแสดงความยินดีกับทีมไทยด้วยนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ คนจากสมาคมวอลเลย์บอล PNVF ที่เคยพูดว่าครีมไลน์จะสามารถเอาชนะทีมไทยได้ อยู่ที่ไหนกันเหรอ คุณหลอกฉัน ฉันยังคงเชื่ออย่างนั้นอยู่นะ ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า แพ้แล้วแพ้อีก เหมือนเดิม คอมเมนต์ท่านมาครับ เพราะว่าพวกเรายังคงหวังที่จะชนะ ทั้งๆที่พวกเราก็รู้ว่า พวกเราไม่เคยเอาชนะทีมไทยได้เลยสักครั้ง ยอมรับเถอะว่า คนจากประเทศอื่นนั้นแข็งแกร่งจริงๆ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวสั้นๆว่า น่าเสียดายในเซตที่ 2 มุมมองท่านต่อมาครับ ทีมไทยมีกระสุนยิงใส่พวกเรานับไม่ถ้วน ฉันรู้สึกทึ่งในความสามารถของพวกคุณ แค่ประมาทไปนิดเดียวจริงๆ ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้สั้นๆว่า ถือว่าเป็นการต่อสู้ที่ดีเลย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ฟื้นกลับมาให้ได้นะทุกคน ยังคงรักพวกคุณเสมอ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า อย่างน้อยครีมไลน์ฟิลิปปินส์ก็ได้ร่วมสนุกกับการแข่งขัน ถือเป็นเกมที่ดีเลย พวกเรารักพวกคุณนะ ทีมฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ถัดมาครับ แพ้เช่นเคย ทีมไทยแข็งแกร่งจริงๆ ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ไม่มีผู้เล่นคนไหน อยากที่จะพ่ายแพ้หรอกนะ มุมมองท่านต่อมาครับ รู้สึกเบื่อที่จะดูแล้ว คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับไอดอลของฉันด้วยนะ ถือเป็นเกมที่ดีเลย พวกคุณสู้ได้ดีจริงๆ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ middle block ของครีมไลน์อ่อนเกินไป ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า แค่พวกคุณสามารถทำคะแนนไล่จี้ทีมไทยได้ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วสำหรับทีมครีมไลน์ฟิลิปปินส์ ขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะสาวๆ ขอให้ทุกคนปลอดภัย คอมเมนต์ถัดมาครับ พวกเรายังคงภูมิใจในตัวคุณนะ จงฟื้นกลับมาในเกมถัดไปนะ ขอให้พระเจ้าอวยพรพวกคุณทุกคน ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ไม่เป็นไรนะ ทีมฟิลิปปินส์ ถึงแม้ว่าพวกคุณจะพ่ายแพ้ แต่ก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีเลย สู้ๆนะ มุมมองท่านต่อมาครับ กูมาเบาและกาลันซ่า ยังคงน่ารักเสมอเมื่ออยู่ต่อหน้ากล้อง กูมาเบา กลัวที่จะพุ่งรับบอลทำให้ floor defense มีปัญหา สงสัยพื้นมันจะสกปรก ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ไม่มีผู้เล่นอย่างอลิซาวาลเดสในทีม ซึ่งเป็นตำแหน่งที่หายากจริงๆ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ พวกเขาใจสู้มาก แต่ต้องยอมรับว่าทีมไทยนั้นแข็งแกร่งจริง ภาวนาให้พวกเขาสู้อย่างเต็มที่ในทุกๆนัด ขอให้ร่างกายของพวกเขาอยู่ในสภาพที่ดีและแข็งแรง เพื่อให้พวกเขาสามารถต่อสู้เพื่อชาวฟิลิปปินส์ได้ เพราะว่าแฟนๆชาวฟิลิปปินส์จะช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับพวกเขาสำหรับพวกที่คิดลบ จงหุบปากไปซะ เพราะว่าคุณไม่ใช่นักกีฬาที่บินข้ามประเทศเพื่อไปแข่งขัน ดังนั้นจงให้กำลังใจพวกเขา อย่าไปด่าพวกเขา เพราะว่ามันจะทำให้พวกเขารู้สึกฟุ้งซ่าน มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ครีมไลน์ฟิลิปปินส์ ไม่สามารถต้านทานทีมไทยได้จริงๆ ถึงเวลาที่จะต้องฟอร์มทีมชาติฟิลิปปินส์ที่แท้จริงแล้ว คอมเมนต์ท่านมาครับ ทำไมทีมไทยถึงประหม่าเมื่อพบกับฟิลิปปินส์ พวกเขาถึงกับต้องใช้ผู้เล่นที่เก่งๆลงสนาม เพราะว่าฟิลิปปินส์เล่นดีมาก ฉันแทบจะอดใจรอชมไม่ไหวแล้ว ฉันอยากจะเห็นเกมที่สวยงามระหว่างฟิลิปปินส์และไทย ฉันหวังที่จะเห็นมาเป็นเวลานานแล้ว จนถึงตอนนี้ก็ยังคงหวังอยู่ และชาวฟิลิปปินส์ท่านสุดท้ายได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ถ้าหากนายกสมาคมวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์พูด จงอย่าไปเชื่อในสิ่งที่เขาพูด เขาคือตัวตลกที่นี่ ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม หลังจากที่ทีมชาติไทย เอาชนะทีมชาติฟิลิปปินส์ไป 3-0 เซต ในศึกวันอาเซียน กรังด์ปรีซ์ 2022 กันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า สาวๆฟิลิปปินส์ ก็ถือว่าเก่งไม่เบาเลยทีเดียว มุมมองท่านต่อมาครับ ยังคงไม่ใช่ชุดที่แข็งแกร่งที่สุดของไทย เพราะว่ายังไม่มีหัตถยา คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า น่าเสียดายในเซตที่ 2 นำอยู่ 20-16 แต่ก็พลิกกลับมาพ่ายแพ้ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ถึงฟิลิปปินส์จะแพ้ แต่สปิริตดีจริงๆนะ ถ้าหากเวียดนามต้องพบกับทีมไทยแบบนี้ หน้าตาก็จะดูน่าเบื่อหน่าย ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า อันดับ 1 ไทย อันดับ 2 เวียดนาม อันดับ 3 อินโดนีเซีย และอันดับ 4 ฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ท่านมาครับ ฉันอยากจะดูไอดอลของฉัน อัชราพรปะทะเวียดนาม จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนต์นี้ว่า สาวคนนี้ ทั้งสวยและเก่ง และเจ้าของเมนต์ก็เข้ามาตอบกลับว่า เธอคือไอดอลของฉัน ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ถ้าหากฟิลิปปินส์เล่นในแบบนี้ พวกเขาก็คงจะแพ้ให้กับอินโดนีเซีย ไม่ต้องพูดเลยว่า จะเอาชนะเวียดนามได้ มุมมองท่านต่อมาครับ ฉันรู้สึกถูกใจมาก ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ทักษะการเล่นของทีมไทยนั้นยอดเยี่ยมมาก พวกเขายังคงเป็นเต็งแชมป์ ในรายการ AVC คัพครั้งล่าสุด พวกเราก็นำแบบนี้แหละ สุดท้ายก็แพ้ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ฟิลิปปินส์ขึ้นนำในเซตที่ 2 แฟนๆยิ้มแก้มปริเลย ไม่มีใครคาดคิดว่า พออัชราพรลงสนามปุ๊บ แฟนฟิลิปปินส์ก็เงียบกริบทันที <laughs> มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ถ้าหากฟิลิปปินส์สามารถเอาชนะทีมไทยได้ ก็จะเป็นทางลัดให้พวกเขาได้ไปแข่งขันรายการ VNL คอมเมนต์ท่านมาครับ เกือบจะชนะในเซตที่ 2 แล้ว แต่ว่าใจร้อนไปหน่อย ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้สั้นๆว่า ฉันไม่เห็นชัดชูอ่อนเลย มุมมองท่านต่อมาครับ ฟิลิปปินส์จะไม่สามารถแซงทีมไทยได้ในอีก 10 ปีข้างหน้านี้ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า เวียดนามก็คงจะไม่ชนะ แต่ก็ยังอยากที่จะเอาชนะทีมไทย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ทีมฟิลิปปินส์ร้อนแรงมาก จนกระทั่งพิมพิชยาตบบอลอัดหน้า ถึงกับตื่นเลยทีเดียว ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า พรุ่งนี้ เวียดนามควรจะส่งตัวสำรองลงสนามพบกับฟิลิปปินส์นะ เพื่อให้นัดสุดท้าย พวกเขาจะได้สู้กับทีมไทยได้อย่างเต็มที่ คอมเมนต์ท่านมาครับ ไม่รู้สึกแปลกใจเลย ว่าทำไมทีมไทย ถึงถล่มเอาชนะฟิลิปปินส์ไปได้ 3 เซตรวด ก่อนเกมการแข่งขัน ทีมฟิลิปปินส์ตอบต่อหน้าสื่ออย่างมั่นใจว่า พวกเราจะเอาชนะทีมไทยในรายการนี้ แต่ไม่เห็นมันจะเป็นแบบนั้นเลย เห็นเพียงแค่ว่า ทีมไทยบีเล่นอย่างผ่อนคลาย และเอาชนะไปได้อย่างง่ายดายความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ถึงฟิลิปปินส์จะแพ้ แต่บอลแรกและบอล2ของพวกเขา ก็ยังคงดีกว่าเวียดนามอยู่เล็กน้อย เวียดนามค่อนข้างอ่อนในเรื่องของเกมรุก มุมมองท่านต่อมาครับ ทีมไทยเล่นได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะวันนี้ แต่ก็ยังคงเอาชนะได้แบบเบาๆ ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ฟิลิปปินส์ไม่เห็นจะมีคาราคุตตัวปลอมเลย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ทีม2ของไทยยังคงน่ากลัวมาก มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ในเซตที่ 2 อัชราพรมาช่วยชีวิตเอาไว้ ตามอยู่ 16-20 แต่ก็สามารถพลิกกลับมาเอาชนะได้ และคอมเมนต์ของชาวเวียดนามท่านสุดท้ายครับ ยังคงเป็นสโมสรของฟิลิปปินส์ที่เคยแข่งขันในรายการ AVC คัพครั้งล่าสุด แล้วทีมชาติของฟิลิปปินส์ล่ะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์และชาวเวียดนาม หลังจากที่ทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติฟิลิปปินส์ไป 3-0 เซต ในศึกวันอาเซียนกรังด์ปรีซ์ 2022 หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ